ก็คือเริ่มวันตั้งแต่ตี 5เลยทุกคนมาดูกันว่าวันนี้เนาะเราไปโรงเรียนจะเป็นยังไงทุกคนคือ ตอนนี้คือตี 5โอเมกอนคือนาฬิกาปลุกตี 5แต่ตื่นตี 5:55อันนี้งงมากทุกคน เอาดีก็คือยังไม่อยากตื่นคือดูจากหน้าตาทุกคนคือมันแบบ มันเช้ามากทุกคนเนาะอย่างแรกเราก็จะมาหนีบผมกันก่อนเลยเนาะเพราะว่าเราเป็นคนที่ผมไม่สวยเดี๋ยวทุกคนผมอยากโศกนะก็จะหนีบผมไปโรงเรียนทุกวันทุกคนตอนนี้คือรอเครื่องร้อนเนาะแล้วเราก็จะมาหนีบผมกันเลยปรับเข้าไปปรับอยู่นานไม่หนีบสักทีหรอกวันเนี้ย เนาะเดี๋ยวเราก็จะมานั่งหนีบผมกันเลยจ้า ก็คือแบบเป็นคนมีดนตรีในหัวใจไงคือต้องฟังเพลงทุกรอบนี่คือนั่งหนีบผมไปเนาะคือขนตามึงสะพรึงมากอีออฟฟี่กูงงมากว่าขนตายาวเกินยาวเวอร์ นี่คือนั่งหนีบเข้าไปนะทุกคนเนาะเล่นความเร็วให้ทุกคนดูเนาะแล้วเราก็จะนี่จ้าเคล็ดลับความปังเคล็ดลับประตันเคล็ดลับความปังทุกคนก็คือ hairpiece นะทุกคนเนาะคือถ้าไม่ไปโรงเรียนคือเรียนไม่รู้เรื่องอะ เวอร์ไป คือ hairpiece ตัวนี้เนาะจะเป็น hairpiece ยาว60เซนเนาะหรือว่า30นิ้ว ทุกคนเราก็จะเอาใส่ไม้หนีบอย่างนี้เลยแล้วเราก็จะหนีบไปแล้วแต่เมื่อคืนนะทุกคนเราจะไม่ได้ถ่ายเราก็จะมาใส่กัน เดี๋ยวโชว์หน้าก่อนนี่คือเริ่มใส่แล้ว นี่ทุกคนคือนี่จ้าผมสั้นประมาณเท่านี้เลยก็สามารถใส่ได้นะทุกคนเนาะใครอยากได้จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าจิ้มลิงก์ในตะกร้าหรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะนี่ก็คือหวีเหมือนกันนะจ๊ะเดี๋ยวเราปักให้2อันเลยนะหวีนี่คือหวีขนหมูป่าของแท้ด้วยละตูคือยอมเสียเงินแบบเกือบ400เพื่อซื้อหวีตัวนี้เลยแต่นางดีจริงทุกคนคือหวีผมจริงคือเนียนเนียนกับ hairpiece ไปเลยทุกคนอันนี้คือ hairpiece เป็นไหมนะทุกคนเนาะหวีขนหมูป่าจ้าอยากได้จิ้มลิงก์ได้เลยนะจ๊ะหาลิงก์เอาจ้ะไม่ยาก <laughs> นี่ตอนเช้าเราก็จะมาลารถคือรถมาช้ามากทุกคน เราก็จะขึ้นรถปุ๊บนี่ไวเหมือนโกหกทุกคนเนาะคือ ไม่มีที่นั่งอีกแล้วจ้ากูต้องนั่งหน้าปากประตูคือมึงดูลมโกกสุดๆขนตากูปิวเวอร์มึงดูผม งงมากทำไมพี่ไม่เอาแบบ เก้าอี้มาให้พ่อวะกูเหนื่อยนะเว้ยกับการนั่งตากลมอย่างนั้นเลย hairpiece ยาวมากเลยกูนั่งตากลมกูงงอีดาวนี่คือโชคดีมากคือยังมีคนมานั่งนะก็คือน้องเนาะไม่ใช่คนไม่นั่งสิคนมายืนบังลมให้น้องก็คือน้องเนาะคือน้องก็นั่งบังยืนลมให้ก็ยังดีหน่อยแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรลมแรงเหมือนเดิมกูก็งงเหมือนเดิม กูมานั่งตรงนี้ทำไมก็คือลมมันแรงเกินมานั่งนี้ทำไมก่อนแล้วดูสภาพผมตอนนี้คือแบบ ไม่ไหวแล้วแม่คือสภาพอะไรก่อนนี่ปะทำไมตอนเช้าวะงงแต่ก็โชคดีเนาะคือถึงโรงเรียนไวเหมือนโกหกนะจ๊ะนี่เราคือถึงโรงเรียนแล้วนะทุกคนเนาะเราก็จะลงจากรถเนาะเพื่อไปหาเพื่อนๆและเดินเข้าโรงเรียนพร้อมกันแบบน่ารักน่ารักแต่ก็ตีกันทุกวันนะมึงงงมากสภาพถึงโรงเรียนนะคือแบบไม่ได้เลยคือทุกคนคือเราก็จะ8 โมงแล้วนะทุกคนเนาะเราก็มาเข้าแถวกันกับเพื่อนๆเนาะคือไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะว่ามากันยังไงเพราะว่าวิ่งสุดฤทธิ์เลยฮ่า คือแบบรีบเกินนะรถก็มาสายอะไรก็ช้าไปหมด
ไปเกลียดเราพื้นในห้องกันก่อนแล้วค่อยมาคุยกันกู
ยายเค้กก็บูลลี่เกินบูลลี่เพื่อนว่าเพื่อนแต่งหน้าไม่เนียนรองพื้นคือเต็มหน้าว่าซานรองพื้นเป็นก้อน
เอาเลยชิบหายทะเลาะกันแล้ว
คือวิวมันดีหรือไงนะห้องน้ำอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ วิวดีจัด จะได้รู้ว่ามาได้ห้องน้
เฮ้ยมันหายจริงนะ ยายเค้กคือตัวแก๊งของกลุ่มจ้าทุกคนคือดูรูปที่มันถ่ายคืออะไรอ่ะ
เล่นกูมาอุบาทสุดแล้วกูนะ
คือพี่ไม่ขำนะคะน้องระวังโดนให้ดีนะจ๊ะเดี๋ยวดักยิงเลยนี่ทุกคนคือเราเข้าแถวเสร็จแล้วเนาะเราก็มานั่งศาลาเนาะเพื่อเรียนคาบเช้าทุกคนคืออยู่นั่งกันพร้อมหน้าพร้อมตาคือน่ารัก น่ารักหรอคือเดี๋ยวเราจะไปเรียนคาบต่อไปกันทุกคน
ตอนนั้นกูโทรก็มึงยังไม่คุยกับมัน
ไม่มีแป้งเลย
ต้องไปเสี่ยงด้วยนะ แล้วมึงกลับมาคุยกับมันตอนไหน
นี่ก็คือเพื่อนอังนะจ๊ะและนี่ก็คือเพื่อนนิกนี่คือเพื่อนแก้มเนาะนั่งข้างๆคือเพื่อนออมเนาะทุกคนคือเราก็รอครูมาสอนอยู่นะจ๊ะแต่แบบ ครูยังไม่มาเลยสาวคือทำยังไง ล่าสุดคือครูไม่มาจ้าก็เรามาเรียนคาบต่อไปเนาะครับนี่คือแนวเขาก็จะให้เราฟังความรู้จากโทรทัศน์นะจ๊ะนั่งดูดีน่าจะหลับแล้วอะ นี่ทุกคนแต่งหน้าไม่ไหวคือเพื่อนแกล้งไปแต่งหน้าอยู่นั่น จบสรุปดูหลอนไดอารี่จ้า ไม่มีคำว่าเรียนจริง
ด้วย เหนือปิดด้วย
ส่วนออฟไปเหรอก็หลับเหมือนกัน ก็หลับแล้วต่อไปก็จะไปกินข้าวกันทุกคนแต่ขออนุญาตถ่ายก่อนหลับนิดนึงนะทุกคนเนาะหลับแล้วบ๊ายบายไปจากด้วยหล่อนไดอารี่จ้า ไปกินข้าวกันเริ่ม นี่ตอนนี้คือเราก็มากินข้าวกับเพื่อนแก้มเนาะ ไปกินข้าวกัน นี่แล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะจ๊ะกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแบบว่าของชอบมากทุกคนก๋วยเตี๋ยวคือเพื่อนกินอะไรกันมาดู แอบเลงก็คือขออนุญาตเมาส์มอยไปด้วยกินไปด้วยแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวมาเจอกันเนาะต่อไปคือเถียงอะไรกันก่อนงงสุดมาดูทุกคน
อันนี้ชาเขียวใช่ไหม ก็ใส่แล้วนะจิ้มไม้ให้หนูเลยเดี๋ยวหนูทื่อไปเลยพี่
แป๊บนึง กำลังเดินตีกันแม่ค้าอยู่
อีออฟเอาตังมา
นี่ ออกให้พี่เขาแล้วอย่ามัน
มึงเอามัน
ชิมิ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 นี่
น้ำตอบเองด้วย
รักกันกี่โมงก่อนสาว
เจ้าของยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ข้าว
ไอ้ข้าวที่ทำตัวหลุด
ต่อไปเราก็จะเรียนการงานกันจ้าคือแบบว่าโอ้ยข้าวบ่ายแล้วมันช่างอ่อนละทวยหัวใจมากคือ เพื่อนมารอแล้ว ก็คือตอนนี้คือเรามาก่อนเวลานะทุกคนเนาะเราก็จะมานั่งรอครูเล่นกล้องไป ตอนนี้คือเราก็จะรอครูมาสอนนะครับการงานคือออฟฟิศมาก่อนเวลาเด็กดีปะล่ะทุกคนนี่คือครูมาแล้วไว้เหมือนโกหกนะทุกคนนี่นะครูก็ให้ทำข้อตกลงกันเนาะว่าอะไรยังไงยังไงเล่าไม่เล่าสีไปเลิกเรียนทุกคน
ต่อไปเราก็จะไปในคาบต่อไปก็คือครูสังคมคนใหม่หรือคนเก่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปเรียนกัน
จบคาบนี้แล้วมันช่างเหนื่อยเหลือเกินก็มีเพื่อนพวกนี้ก็ดีใจที่มีกันก็ทำให้กันยิ้มได้หนอ
ถ้าพูดแบบนั้นอีก
คือก็มีเรียนต่ออีกวิชาหนึ่งก่อนกลับบ้านทุกคนคือแบบ เดินหาตึกจนงงครูเปลี่ยนตึกอยู่นั่นเล่นบัลเล่ต์กันก่อน นะจ๊ะ ก็คือว่าครูมายังไม่มานะจ๊ะครูคนใหม่ยังไม่มาแต่ครูคนเก่าบอกว่าให้ขึ้นไปรอบนตึกไงก็เลยงงนิดนึงทุกคนเนาะเราก็จะจบวันแล้วทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามออฟฟี่ด้วยเนาะก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะแบบ7 นาทีครึ่งนิดนึงก็ดูเพื่อนเรียนไปคือออฟฟี่ไม่มีเรียนนะจ๊ะบอกก่อนว่าครูคนใหม่ยังไม่มาออฟฟี่ไม่มีเรียนนะจ๊ะไม่หรอกเดี๋ยวหาว่าโดดไงคือไม่ได้โดดนะจ๊ะ ก็คือดูเพื่อนเรียนพละไงเดี๋ยวจากไปด้วยเพื่อนเรียนพละนี่แหละทุกคนบ๊ายบายจุ๊บ
ความรักถัดไปคือฉันเอง
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์